ครับนี่คือฝ่ายครัวต้อนรับ พี่น้อง มาผูกคอต่อแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวมื้อนี้ครับบ้านโพนแพง ตำบลม่วงไข่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ครับบ้านพี่เมืองน้อง ก็ได้มา ร่วมงานเพิ่นครับพี่น้องครับผม <laughs> นี่คือบ้านโพนแพงครับ ฝ่ายทางในบ้านก็ ส่งบ่าวสาวเข้าห้องเข้าหอแล้ว ก็ต้อนรับ พ่อแม่ทั้งมาจากพังโคนบ้าน โนนสูงเพิ่นว่า ครับประมาณนี้ ครับนี่ก็คือ ทางในบ้านก็ยังซุ่มแซวกันอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่า บ่าวสาวเข้าห้องหอแล้ว
เออให้เขาลุกของกัน จังหน่อย หน่อยหน่อย เอามาดิมาได้เวลาแล้วมา มีหยังไว้ให้ปู่ให้ย่าให้พ่อให้แม่พี่น้อง ไปแล้วเขาจะงอนไปแล้วบ่
ครับนี่ก็คือผู้เป็นญาติครับ
มา รับเลยเอาลูกเอาหลานมาเขาเพิ่งเครื่องเขามาเดี๋ยววันนี้ให้เขาเอาไปเพิ่น เอานั่งลงนั่งลง
มาเลยละ
ไปคนนี้หัวคนนี้นั่นไปใส่ เอามา
เอื้อนมาเด้อ
มาเวลานี่เอาแกงมาดูดิ
ญาติ มา รับเคียงสมมาครับ
เดี๋ยวจำบ่
รอปะ
ให้ลูกให้หลานนี่
รอโอเค โอเคครับ
เอาไปรับแขก
ผู้หมู่ผู้ดีผู้คนครับผม
เอาเจ้าเฮ็ดจังไดแจ้งไว้ ได้ไปได้ไปแจกกันไปกันไป
โอ้มาจับกันอยู่เจ้า
แล้วแจ้ง
ไอ้น้องเจ้า จับมาแม่
ไปแม่ไปจับที่เจ้าให้พ่อใหญ่อันใดให้แม่ใหญ่อันใดให้เจ้าไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งไปแย่ง
ครับครับบอกแล้วครับเอิ้นมันแล้ว
เจ้าสิสมมาให้มันแล้วขึ้นมาจ้ะ
มารับเชียงสมมาเด้อ คุณปู่คุณย่ามาแต่ทางไกลทางแต่พังโคน <laughs> ครับ สิได้สมมาปู่ย่าเด้อบาดนี้
ไป แล้ว
ครับไปหามาแวะครับผม มันมาเยี่ยมลูกไผ่หลานไผ่นี่เด้อทางพังโคน
ไว้พอแล้วเนาะ เจ้าของก็สิเป็น
ครับเชิญครับ เชิญครับ
ของยื่นให้เมียให้เมียเอาเข้ามาเถอะตัว
นั่นละ พิธียังบ่ทันจบครับ ยัง
เอานั่ง
เออ
เอามาให้คุณเมีย คุณเมียมาคุณเมีย
ผู้เมียยับเข้ามามานั่งพี่ เอาเข้าไปครับ เข้าไปเลย
เอาไปเล่าโลดก็ได้ดอกไม้ล่างขึ้นมาเนี่ย
เออเอามาพี่หาเมียมาพี่ลูก
มาพี่มาพี่
ตาตัวแดงไปให้ไม่ใช่ไม่ใช่
โบแล้วคุณเขาแต่งไว้
เอามาพี่
เท่านั้นละเขา
ครับเจ้าซ้ำนั่น พี่มาพี่ก็แนะนำครับ แนะนำเพิ่นสิได้รับรู้
เออรับเข้ามารับเข้ามา
ผู้ลูกไผ่หลานไผ่ก็บ่ทันรู้เด้อครับ ประมาณนี้ครับ
จับละ
เออเอา
เอาครับจับกันเออ
ครับ ประมาณนี้ครับ
เอาไปเอา
เอามาโลด
ไปแน่เอาไปไป เวลาพ่อ
ไล่แล้ว
ครับ
ไว้นานแล้วพี่หาไปยังหัวพี่ก่อน
เออ ประมาณนี้ครับผม
อันนี้ก็ได้ดอกผู้ชายก็ได้ผู้ชายก็ได้
พ่อใหญ่บ้านจัดให้
เอามอบไปลูกมอบไปมอบไป โอ้หาผู้กาคนไปคนหา คนให้เขาเอ๋คนให้ที่ข้าเอา โอ้เราไปให้ป้าโอ้ให้ยาย เอาลงไปเลย เอาครบแล้วบอก
มารับเลยครับ รับเลย
เอาคนให้เขาจะให้เขา
คือว่าสมมา พ่อแม่ทั้ง พังโคนครับ คือทั้งเจ้าบ่าวเพิ่นได้เจ้า ลูกไผ่หลานไผ่ได้สมมาก็ รับไปครับ ประมาณนี้ครับ
อันนั้นก็เอาให้เพื่อนไปวันนี้เอาผู้ใดนั่ง ให้ไม่รักไม่รักทุกเอานี่เจ้า ส่วนที่เหลือนี่ก็คุณไปให้ ผู้ใดจะเอาไปฝากไปก็แล้วแต่มัน
เออ ครับประมาณนี้
เอาที่ไหน ไปบ่เว้า บ่เว้าเอา
เจ้าว่างไปนี่เจ้าอุ้มเจ้าย่าอะไร
เอาบัดนี้เป็นพิธีเรียบร้อยแล้วบัดนี้ลูกหลาน
ครับพิธี
มีแต่ความสุขความเจริญความรักกันไปไกล
พ่อแม่ให้พรผู้บ่าวสาวครับช่วงนี้ ประมาณนี้ครับ
80 91 บาดนี้ก็เอาให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงก็จะหนีไปเด้อ กับพี่น้องป้องปายมาเป็นสักขีพยาน ต่อไปนี่ไปมาหาสู่กันกับพี่น้องอยู่ไสก็ถามหากันเบิ่งนำกัน เพราะไงอยากให้กลับจากเชียงใหม่มาจะโดนแล้วมันเหลือผู้เดียวเนาะ บาดนี้ตั้งใจเริ่มกันเด้อ มีแฮงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงเอา
สาธุ ครับประมาณนี้ครับ
เอา เอา อยู่ดีมีแฮงมาทุกคนทุกคน เอา ไปบัดนี้ลูก ไปบัดนี้ ไป ไป ไปหากินข้าวกินปลาบัดนี้ แล้ว อันนี้นี่ของ
ครับ พิธีผูกแขนบ่าวสาวมื้อนี้ วันที่ 9 แล้วครับ 11 ค่ำเดือน
แล้วเรียบร้อยแล้วบาดนี้ เอา ก็โยกย้ายกันไปบาดนี้ หากินข้าวกินปลา หา
ครับผม ครับ รับพี่รับน้องเด้อบาดนี้
กิน
ลูกไผใหม่ก็รับพี่รับน้อง รับปู่รับย่าเด้อบาดนี้ นี่แหละครับ พิธีผูกแขนบ่าวสาว ต่างคนก็วัยสูงอายุแล้วครับ สูงอายุแล้ว ได้มาพ้อแต่งกัน ฮักแพงกัน ช่วงสูงอายุพี่น้อง ก็นี่แหละคือ เจ้าบ่าวเจ้าสาว ขอให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ เบิ่งนำกัน บรรยายบ่ถืกครับผม <laughs> คุณแม่ลามก็มีความสุขครับ